รับไปเลยจ้า
ไม่เตะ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 
ต้องเตะ
ก็มันน่ากลัวนี่ แต่ละคนน่ะโหดๆทั้งนั้นเลย
ถ้านายไม่ลงอนาคตทีมชาติไทยจะเป็นยังไงคิดดูบ้างไหม
นี่นี่ แกเชื่อไหมมันมันไล่ปั้มพี่ด้วยเว้ย แบบแก้ผ้ามาด้วยตุ้งเน่งตุ้งเน่งมาเลยอ่ะอุ้ยพี่เดี๋ยวเสียวไปทั่วสารพางกายเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงครับคุณสาธิตว่าเราจะเสียจุดโทษในช่วงทดเวลาเจ็บอย่างเงี้ย
นั่นสิครับเราอุตส่าห์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ มาตลอดนะครับเหลืออีกไม่กี่อึดใจถ้าเราชนะนี่เราเข้ารอบซาอุตกรอบทันที
แม่นาค แม่นาค บ้าเหรอคุณตำรวจไอ้คนอย่างผมนี่เลยจะไปแอบดูกงนองเกงในใครเนี่ยเหรอเรื่องนี้ผมไม่เกส จริงๆผมไม่ไม้ด้วยแล้วผมไม่วิลิสไมไมแคมด้วย
ท่านอินซีที่ที่สามัญกองโจรยาเสพติดร้อยศพเหรอ
ท่านเบอร์คอนเซิร์นเฟฟี่เป็นสภาพสมสมนั้นเหรอ